สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่น FlexOffice รุ่น Miss 101 กันนะคะ เป็นปากกาลูกลื่นหมึกน้ำมันที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศเวียดนาม ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นปากกาที่มีขนาดเส้นอยู่ที่ 0.5 มิลลิเมตรนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือ ดีไซน์ด้ามแบบใหม่ที่มีด้ามจับเป็นพลาสติกใส สีสันสวยงาม หมึกก็จะมี2สีให้เลือกนะคะ ก็คือสีน้ำเงินและก็แดง วันนี้นะคะเราจะมาลองเขียนให้ดูน้ำหมึกกันนะคะ มาเริ่มที่หมึกน้ำเงินกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็หมึกสีแดง นี่นะคะคือน้ำหมึกที่ได้ ตัวหมึกก็คือเขียนลื่นสีเข้มติดทนนาน ที่สำคัญใช้งานสะดวกจับถนัดมือ ใครที่รักในงานเขียนก็อย่าพลาดนะคะสำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ